นั่นนกงวงไหม ไอไก่งวงอ่ะตัวนั้น
เอ้ยกินได้ใช่ไหม
ตัวนี้นกยูงตัวนั้นไก่งวง
กิน
เฮ้ยก็ไม่รู้มัน
กิน
มันกกอะไรอยู่อ่ะ
ไปไหน
กิน
กกลูกมันเหรอ มันกกลูกมันอยู่
อ๋อโอเคครับ มันไม่หันหน้ามา มันไม่หันหน้ามามันไม่หันหน้ามามันไม่หันหน้ามา
พูดบ้างครับพูดบ้างครับ
หันหน้ามาสิ มองเชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้นู่นู่ เกินมาผมเพิ่งเคยเห็น
ไม่ไม่ไม่
อันนี้เอา
โอ
โอ้ย้ ไก่
ดูสวยว่ะ
สวยละแม่ <laughs> ปลอมตัวนี่การปลอมตัวนกยูงกับไก่ ไก่ไล่ไก่ นกยูงบันแน่ว่าอยู่มันไก่เลย โอ้
พอได้ได้ดีกูไปตาย ชาดิดาดาดิดา ชาดิดา
มันวนนั่นแหละมันวนไปตรงนู้นนั่นแหละไอ้ทางนี้ใกล้กว่าทางนี้มันไกลโคตรกว่าไล่ไล่ดีแล้วแล้วก็
มาเร็ว ไปขายตู้จอยตู้เบอร์ ไปได้แล้ว
ไอตัวนี้
เดี๋ยวมันยิก ไม่ช้าแล้วนี่อินซีเอ้ยทำอะไร มองอะไร ว้าวไป เร็วๆพาเที่ยวเร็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 ว พาเที่ยวพาเที่ยวพาเที่ยว พาที่สูงมาเลยเฮ้ยมันดูนกสีฟ้านี่สวย ไม่ใช่ตัวนี้ เออไม่มีป้ายบอก
ตามวันนี้ได้ไหม
ทำเลย ฮะ ตักใจ ไม่อยู่ ไอ้นี่เป็นยากับนกกระจอกเทศนะครับ โอ้เต็มหน้าเกินไป ไม่ใช่โน่ยานกกระจอกเทศนี่แหละ นกอะไรวะเขาเยอะ โอเค มา ตรงนู้นมันนั่งได้ โอ้ยยิงอ่ะ เฮ้ยมันยิงอ่ะฟู สวยสง่าสิ เอ้ยมันเข้า <laughs> เต็มหน้าเลยเถอะ เออ เอา เฮ้ยจิงโจ้อ่ะ เฮ้ยจิงโจ้อ่ะ มีสิงโตกันไหม
โอ้กินขี้โอ้ขี้ ขี้โอ้
ซาร่า ไปไปก่อนนะ โอเค ชิวชิว
มันจะกัดเรา
ไปทางนู้นไป นกเงื้ออีกแล้ว ว้าว สวยสวยสวย มาดูน้องเงื้อกัน <laughs> โอเค โอเคไป <laughs> ไปดูลิงไปดูลิง ไปหาญาติตัวเองใช่ไหมไปไป
ไม่เอาไม่ต้องได้เลยไม่ต้อง
ไปเร็วไปไป ไปเร็ว เฮ้ยเด็ดตกไปในบ่อมี่เรียบร้อยเดี๋ยว
ห้าวไปลงแล้วนะ
รู้หรอ ต้องลงเด้อเราได้ไปเลย ในนี้มีอะไรเนี่ย
มีน้ำ
ไม่มีช่างมันไปดูเลยกัน
นั่งสมาธิ
บ้า
อยู่ในหลักกัน
ไปเลี้ยวทำไม เดี๋ยวมันจบอ่ะ อะไรเป็น ไม่ เดี๋ยวต้องลิงอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้โคตรโคตรโคตร
ที่เก่า
คนไม่สนใจรู้ ทำไมมันแบบ เฮ้ยทำไมข้างมันอย่างนั้นวะ อันนี้ ฮัลโหล ไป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  ไป ทำไมห้ามไม่เดียวอ่ะ เดินมาตรงนั้นมองไม่เห็น โอ้มันหันมาเอกับเธอด้วยอ่ะ เฮ้ยมันหันมาเอด้วย เฮ้ยมันเข้ามาเธอเลย <laughs> เมื่อกันมา ไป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  ไอตัวนี้มันยากจะออกไปข้างนอกอ่ะ
ไม่ออกแล้วก็ไม่มันออก
เดี๋ยวนั่นอ่ะมันจะออกไปข้างนอก มันจะออกไปข้างนอก ติดแต่มือเราบอกเลยนะ ได้บ้าได้ติดแต่มือ แต่ใกล้ๆ ตัวนี้ โคตรดุดัน <laughs> ตอนนี้เป็นการต่อสู้ประชันอารมณ์ของ ลิงนี่กับ ไอ้ลิงลิงอะไรลิงกังอ๋อลิงกัง สวัสดีลิงกัง <laughs> ทำอะไรวะ <laughs> อะไรกัน ไอ้นี่มันหน้าเด็กอยู่แล้วนะ
ที่ดังยับยับยับเลย
มันกินอยู่ไม่ใช่ดังเย็บเย็บเฮ้ยอย่าอย่าอย่าที่เฟซบุ๊กไม่เอาไม่เอา โอ้อย่างนั้น
เอ้ย
อ๋อหนูวันนกนี้ลุด เอาไปด่ามันในเบอร์เดี๋ยวเจ้ย
ตามันโบ ตามัน
เฮ้ยเด้อนี่มีชะนีอีกตัวนึง ชะนีเยอะว่ะทีนี้
อย่าอ่อยดิมึงมันอ่อยนะ มันอ่อยนะ
<laughs> อ่าบ้าน นี่หนูอยู่ตรงนี้ โอเคไป มี